อันนี้ปั๊มน้ำเปิดแล้วไม่ทำงานครับ แต่ลองเคาะดู เห็นไหม ท่านผู้ชม พอเราเคาะมันถึงทำงานก็แสดงว่า automatic ตัวที่เราเคาะตัวนี้มันเสีย ไม่ซ่อมครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวราคาไม่กี่บาทครับเดี๋ยวจะมีวิธีการเปลี่ยนให้ดูครับแบบง่ายๆครับและวันนี้เป็นการทดสอบ automatic แบบง่ายๆครับไปครับไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ นี่ครับตัวที่เราซื้อมาใหม่ นี่ครับ205305นี่คือรหัสของมันนะครับไม่ใช่ราคานะครับ มิตซูบิชิ automatic ปั๊มน้ำหาซื้อได้ง่ายมากๆครับถ้า รู้แหล่งนะครับลอง ถ้าใครต้องการก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ครับ หาซื้อที่ไหน แล้วเขาจะมีตัว นี้แถมเลยครับ เพื่อจะใส่ในรู automatic เป็นตัวเกณฑ์ครับ นี่ครับแค่นี้เอง แล้วก็จะมาถอดตัวนี้ เวลาใส่แล้วไม่ต้องพันเทปนะครับ ง่ายมากๆเลยสำหรับการเปลี่ยน automatic ปั๊มน้ำ ก่อนอื่นก็ตัดไฟตัดน้ำปิดน้ำปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ของเก่าก็ยังมียางอยู่ เสียมันค้าง ต้องใช้เคาะเอา นี่คือตัวใหม่ ใส่ยางเข้าไป แล้วก็หมุนเข้าไปเลย ใช้มือหมุนก็พอนะครับท่านผู้ชม ไฟก็เข้าตามสีก็ได้จะเข้าแบบไหนก็ได้ครับไฟสองสายไม่ต้องเน้นตามสีครับ ตามสะดวกครับ เทียบกับไฟ พันเทียบจาก3รอบ ต่อไปสีแดง ย้ำนะครับไฟสองสายของ automatic เราเข้าสายไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องตามสีนะครับ เราจะเอาขาวเป็นเข้าแดงแดงเข้าขาวก็ได้ แค่นี้ครับลองเปิดน้ำดู เปิดแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเราลองเปิดน้ำดูนะครับ เปิดก๊อกน้ำ
สองครั้ง สองครั้ง เรากินน้อยอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยหานะ เอาไปให้คุณหมอ
สำเร็จเสร็จงานครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการเช็ค automatic และเปลี่ยน automatic ปั๊มน้ำก็สำเร็จครับจบงานครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ